อืม อืม ครับ พ่อหนูเอง พ่อหนูเอง พ่อรักหนูนะครับ พ่อรักจีโน่นะ นะครับ อืม ครับ คุยเก่งนะ ครับ คุยกับยายบ้างนะลูก กับยายนะ ครับ คุยกับยายด้วยนะ เดี๋ยวยายจะกลับบ้านแล้ว อืม ยายหนูจะกลับบ้านแล้วนะ ครับ ยายอยู่อีกเดือนหนึ่ง นะลูก อืม พ่อ ครับพ่อ อืม ครับ ครับผม ครับ ครับลูก เออ คุยกับพ่อใหญ่เลย คุยกับพ่อใหญ่เลย ครับ อืม ครับผม ครับ อืม พ่อ พ่อครับ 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 พ่อ อืม ครับผม พ่อ อืม ครับ หนูคุยเก่งแล้วนะ ปู่ ปู่กับย่า หนูคุยเก่งแล้วนะ หนูฉลาดมากเลย หนูฉลาดมากเลยล่ะ หนูชอบคุยมากเลยล่ะ เนาะ สองเดือนเองหนูคุยแล้วนะ หนูอายุสองเดือนหนูคุยแล้วนะ นะครับ ป้าน้อย ป้าน้อย ป้าน้อยครับ เรียกดิลูก ป้าน้อยครับ หืม เรียกพ่อเหรอ พ่อครับ พ่อ อืม พ่อครับ พ่อครับ